สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับเราไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับผลงานบอลเต็ง VIP 3 คู่ในคืนวันที่ 26 นะครับบินแรกเป็นโคโลนะครับเปิดบ้านเอาชนะวัวบวก1-2 ทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับให้สูงไปนะครับ2ลูกครึ่งครบ3จบ 90 นาทีคู่นี้ยิงกัน3ลูกนะครับบวกไปครึ่งบินที่ 2 เป็นไบรตันนะครับเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ1-3 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ครับต่อไบรตันในเลท1ลูกนะครับผลสรุปบินนี้เสียเต็มครับและคู่ที่ 3 เป็นกรานาดานะครับที่เปิดบ้านชนะมายองก้านะครับ3-2 ทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับเลือกกรานาดาในเลทเสมอนะครับผลสรุปบินนี้บวกเต็มครับก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนะครับใครสายบอลลองค่อนข้างหวานเจี๊ยบเลยครับบอลลองมาทุกคู่เลยครับเมื่อคืนและเมื่อวานหน้าช่อง4คู่นะครับที่วิเคราะห์ไปเข้าไป2นะครับและก็ตายไป2คู่แรกบอร์นมัธเปิดบ้านพบกับสเปอร์ครับคู่นี้สเปอร์บุกมาต่อครึ่งลูกนะครับเลยให้ต่อสเปอร์ไปครับจบ 90 นาทีนะครับสเปอร์เอาชนะไปได้0-2 คู่นี้เข้าเต็มครับคู่ที่2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับคู่นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ1ลูกครึ่งเลยให้รองนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปครับจบ 90 นาทีแมนยูชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์3-2 คู่นี้เข้าเต็มครับคู่ที่3อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับฟูลแลมครับคู่นี้อาร์เซนอลต่อ1ลูกครึ่งนะครับเลยให้ต่ออาร์เซนอลไปครับจบ 90 นาทีเสมอกัน2-2 คู่นี้ตายครับและคู่ที่4ครับไบรตันเปิดบ้านพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้ไบรตันเปิดบ้านต่อ1ลูกนะครับเลยให้ต่อไบรตันไปครับจบ 90 นาทีนะครับไบรตันแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด1-3 คู่นี้ตายครับสรุปบอลเต็ง VIP 3 คู่เมื่อคืนก็ยังทำกำไรกันอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้จัดกันใหม่นะครับคัดเน้นๆเหมือนเดิมครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 วันนี้ก็ 4 คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันอาทิตย์นี้นะครับมีลงเตะกันค่อนข้างหลายลีกเลยนะครับก็คัดมา 4 คู่นะครับมีศึกพรีเมียร์ลีก 2 คู่บุนเดสลีกาเยอรมัน 1 คู่และปิดท้ายกันด้วยศึกลาลิก้าสเปนครับคู่แรกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ที่2นิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลคู่ที่3บาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดบ้านพบเอาก์สบวร์กและคู่ที่4นะครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านพบบาร์เซโลนา ไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะเป็นการพบกันระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเปิดสนามเบรมอนเลนครับพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มนะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับเชฟฟิลด์เจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 16 ลงเล่นไป 2 นัดครับก็แพ้มาทั้ง 2 เกมนะครับมีอยู่ 0 แต้มเข้าอยู่ที่ 0%ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอยู่อันดับที่ 2 ลงเล่นไป 2 นัดครับก็ชนะทั้ง 2 เกมนะครับเก็บได้ 6 แต้มเข้าอยู่ที่ 100%เกมในบ้านเชฟฟิลด์นะครับซีซั่นนี้เล่นไป 1 นัดนะครับแพ้มาเข้าอยู่ที่ 0%ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเล่นเกมเยือนไป 1 นัดก็ชนะมานะครับเข้าอยู่ที่ 100%สถิติ head to head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นแมนซิตี้นะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจน เอาชนะไป 5 เกมรวดครับเกมล่าสุดในศึก FA คัพนะครับแมนซิตี้เปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์3-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเชฟฟิลด์นะครับเป็นเชฟฟิลด์เปิดบ้านแพ้แมนซิตี้0-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับกลับกลายเป็นทางด้านเชฟฟิลด์นะครับ5นัดล่าสุดนะครับกินตังแมนซิตี้ไปได้ 4 ครั้ง คู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับจบต่ำไปทั้ง 5 ครั้งเลยครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมด้วยการของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์นะครับถือว่าแย่อยู่นะครับโดยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดบุกแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์2-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซ0-1 เปิดบ้านแพ้สตุตการ์ด0-3 และเปิดบ้านแพ้คิโลนานะครับ0-2 ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมฤดูกาลก็จัดว่าดีอยู่นะครับโดยชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลนะครับ1-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกชนะเบอร์ลี่0-3 บุกชนะบาเยิร์นมิวนิก1-2 และบุกชนะโยโกฮาม่านะครับ3-5 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับเชฟฟิลด์ยิง 8 เสีย 12 ผลต่างลบ 4 เฉลี่ยได้ 0.8 ลูกต่อเกม ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยิง 17 เสีย 10 ผลต่างบวก 7 เฉลี่ยได้ 1.7 ลูกต่อเกม สภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าบ้านเชฟฟิลด์น่าจะใช้งานกุสตาโวฮาเมอร์ วิลเลียมโอซูล่า เบนนี่ตาโอเร่ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับน่าจะใช้งานแจ็คกิริส จูเลียนอวาเรส ฟิลโฟเดน และเอริกบาวฮาแลนด์นะครับน่าจะสตาร์ทเป็นตัวจริงค่ำคืนนี้ครับสำหรับ rate ราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบุกต่อ 2 ลูกราคา 2 1 ลูกคือครบ 2 อัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเชฟฟิลด์ชนะจ่ายอยู่ที่ 0.98 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะจ่ายอยู่ที่ 0.92 ส่วนสูงต่ำ over under นั้นราคาบนอยู่ที่ 3 ลูก ราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับ ส่วนนั้นราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เชฟฟิลด์ชนะจ่ายอยู่ที่ 13.9 เท่าเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะจ่ายอยู่ที่ 1.16 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 6.88 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังในราคา 2 ลูกนะครับเชฟฟิลด์ไม่เคยรองราคานี้เลยนะครับส่วนแมนซิตี้นะครับถ้าต่อ 2 ลูกนะครับ5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้ง สูงใน rate 3 ลูกนะครับเชฟฟิลด์เจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้ง ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสูง 3 ลูกนะครับ5นัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้ครับเสมอไป 3 ครั้ง เกมนี้นะครับอยู่รองไม่ลงจริงๆครับเพราะทีมเยือนแมนซิตี้นะครับดูดีและเหนือกว่าอยู่พอสมควร ยิงล่าสุดนะครับเปิดลังเชือดนิวคาสเซิล1-0 ก็ถือว่าไม่แย่และยังคงมาตรฐานสูงเหมือนเดิมครับประกอบกับสภาพของทีมก็ถือว่าสมบูรณ์หากไม่นับแข้งเลี่ยงหน้าเดิมอย่างเควินเดอบรอยกับจอห์นสโตนนะครับแต่ก็ยังมีเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับจูเลียนอวาเรสหรือโรดิโก้ที่ฟิตเปรี๊ยะเลยนะครับส่วนทางกับเจ้าถิ่นเชฟฟิลด์นะครับที่ประเดิมไพ่รวด2นัดซ้อนในลีกขนาดเจอกับฟอเรสต์ยังเอาตัวไม่รอดเลยนะครับ ฉะนั้นการเผชิญกับแชมป์ลีกสมัยล่าสุดก็คงไม่น่ารอดตามทรงครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมของทั้งคู่นะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อสารเดียวไม่เสียวแน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์เรื่องลงทุนครับขอต่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเรท2ลูกครับฟันธงแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด3-0 จัดไปครับไปกันที่คู่ที่ 2 ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลนะครับเปิดสนามเซนต์เจมส์ปาร์คพบกับทางด้านลิเวอร์พูลครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 9 ลงเล่นไป 2 นัดครับชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 1 เก็บได้ 3 แต้มเข้าอยู่ที่ 50% ส่วนลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 ลงเล่นไป 2 นัดครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 เก็บได้ 4 แต้มเข้าอยู่ที่ 50% เกมในบ้านซีซั่นนี้นะครับนิวคาสเซิลลงเล่นไป 1 นัดนะครับก็เป็นการชนะมานะครับค่า win rate อยู่ที่ 100% ส่วนลิเวอร์พูลนะครับซีซั่นนี้เล่นเกมเยือนไป 1 นัดนะครับก็เป็นการเสมอมานะครับค่า win rate อยู่ที่ 0% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเอาชนะไป 4 ครั้งนะครับเสมอกัน 1 ครั้งและนิวคาสเซิลไม่เคยชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับเกมล่าสุดนิวคาสเซิลเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลนะครับ0-2 แต่ฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับกลับกลายเป็นทางด้านนิวคาสเซิลนะครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับกินตังลิเวอร์พูลไปได้ 4 ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน 5 นัดล่าสุดส่วนใหญ่จบต่ำไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมติกันของนิวคาสเซิลนะครับจัดว่าแจ่มอยู่นะครับโดยชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดบุกแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ1-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่านะครับ5-1 เปิดบ้านชนะบีอาร์เรอันนะครับ4-0 และเปิดบ้านชนะฟิออนติน่านะครับ2-0 ส่วนลิเวอร์พูลนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมติการก็จัดว่าดีเช่นกันครับโดยชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 7 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะบอร์นมัธนะครับ3-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกเสมอเชลซี1-1 บุกเสมอกอยเทอร์เฟิร์สนะครับ4-4 และบุกชนะคาสรูเอสซีนะครับ2-4 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับนิวคาสเซิลยิง 23 เสีย 11 ผลต่างบวก 12 เฉลี่ยได้ 2.3 ลูกต่อเกมส่วนลิเวอร์พูลนะครับยิง 30 เสีย 18 ผลต่างบวก 12 เฉลี่ยได้ 3 ลูกต่อเกมสภาพความพร้อมวันนี้ครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับน่าจะใช้งานโจลินตันบรูโน่กิมาไรส์ซานโดโทราลีแอนโทนีกอร์ดอนมิเกลอเมรอนอเล็กซานเดอร์อิซักส่วนลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ใช้โดมินิกไซบอตสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โคดิกักโปลุยดิอาสเตียโกโจตาและโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับ rate ราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับต่อปอราคา2ครึ่งลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับนิวคาสเซิลตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่ายอยู่ที่ 1.02 ลิเวอร์พูลชนะจ่ายอยู่ที่ 0.88 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้นิวคาสเซิลนะครับเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 2.23 ลิเวอร์พูลชนะจ่ายอยู่ที่ 2.75 นะครับและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 7-4 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับนิวคาสเซิลถ้าต่อในเรทปอนะครับ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนลิเวอร์พูลนะครับถ้ารองในเรทปอนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้ง สูงในเรท3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับนิวคาสเซิลเจอราคานี้ 4 ครั้งผ่านได้ 1 ครั้ง ส่วนลิเวอร์พูลนะครับสูง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้งครับแมตช์นี้นะครับน่าจะเป็นเกม 5 ดาวสำหรับแฟนๆบอลหลายๆคนนะครับและเชื่อว่าทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับน่าจะไม่แพ้กลับออกไปแม้ว่าฟอร์ม 2 นัดแรกจะดูไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ทว่าศักยภาพของนักเตะเทียบกันปอนต่อปอนนะครับยังไงก็เหนือกว่าพอสมควรครับแถมสถิติการพบกันช่วงหลังนะครับก็เป็นฝ่ายปราชัยแทบทุกครั้งเลยครับฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่จะขอรุ้นแชร์แต้มกลับออกไปเป็นอย่างน้อยครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลนะครับที่เกมล่าสุดโดนแมนซิตี้ลูบคมสอนเชิงไป 1-0 ก็คงเสียขวัญกันบ้างเลยครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมของทั้ง2ฝ่ายนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองนะครับลุ้น2มุมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอรองไปที่ลิเวอร์พูลครับในเรทปอปอครับฟันธงคู่นี้เสมอกัน 2-2 จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่ 3 ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดสนามอาริอันอารีนาพบกับทางด้านเอาบวกครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับในดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 1 ลงเล่นไป 1 นัดครับก็เป็นการชนะมานะครับเก็บได้ 3 แต้มค่า win rate อยู่ที่ 100% ส่วนเอาบวกนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 ลงเล่นไป 1 นัดครับก็เป็นการเสมอมานะครับเก็บได้ 1 แต้มค่า win rate อยู่ที่ 0% เกมในบ้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับซีซั่นนี้ยังไม่เคยลงเล่นเลยนะครับค่า win rate อยู่ที่ 0%ส่วนเอาบวกนะครับเกมเยือนยังไม่เคยลงเล่นเช่นกันครับค่า win rate อยู่ที่ 0%สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ทำได้ดีกว่าชนะไป 3 ครั้งนะครับเอาบวกเอาชนะไปได้ 2 ครั้งเกมล่าสุดนะครับบาเยิร์นเปิดบ้านเอาชนะเอาบวกนะครับ5-3 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับกลับกลายเป็นทางด้านเอาบวกนะครับ5นัดหลังนะครับกินตังบาเยิร์นไปได้ 4 ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดนะครับจบต่ำไป 3 ครั้งแต่ 2 เกมล่าสุดนะครับจะออกเป็นสกอร์สูงนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมธุรการของบาเยิร์นมิวนิกนะครับจัดว่าดีอยู่นะครับโดยชนะ 7 เสมอ 0 แพ้ 3 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดบุกชนะเวเดอร์เบรเมนนะครับ0-4 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านนะครับเปิดบ้านแพ้อาร์บีไลป์ซิกนะครับ0-3 เปิดบ้านชนะโมนาโก 4-2 และเปิดบ้านถล่มชาเก้นะครับ6-0 ส่วนเอาบวกนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมธุรการยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับโดยชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับมึนเช่นกับหลักนะครับ4-4 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกแพ้อุนเตอร์ฮักกิ้งนะครับ2-0 บุกแพ้นาโปลี 1-0 และบุกแพ้ซาแลติตาน่านะครับ2-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับบาเยิร์นยิง 25 เสีย 15 ผลต่างบวก 10 เฉลี่ยได้ 2.5 ลูกต่อเกม ส่วนเอาบวกนะครับยิง 28 เสีย 15 ผลต่างบวก 13 เฉลี่ยได้ 2.8 ลูกต่อเกม สภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าบ้านบาเยิร์นน่าจะใช้งานคิงริสโคมานโทมัสมูเลอร์เลลอยซาเน่และแฮร์รี่เคนส่วนเอาบวกนะครับวันนี้ใช้นิโคลัสดอสเอลวิสเร็กเบคัสสเวนมิกเชลและเมอร์กิมเบริชานะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เจ้าบ้านบาเยิร์นนะครับต่อที่ราคา 2 ลูกครึ่งครบ3เลยนะครับและราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับบาเยิร์นชนะจ่ายอยู่ที่ 1.84 และเอาบวกตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 1.06 ส่วนสูงต่ำ over under นั้นราคาบนอยู่ที่ 4 ลูกควบ 4 ลูกครึ่ง ราคา 2 อยู่ที่ 4 ลูกครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เจ้าบ้านบาเยิร์นนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 1.06 เอาบวกชนะจ่ายอยู่ที่ 19.8 เท่านะครับและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 11.8 เท่าครับซึ่งราคา1คูณ2ออกมาแบบนี้นะครับโตค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าบาเยิร์นเจ้าบ้านจะชนะถึง 19 เท่าเลยครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับบาเยิร์นมิวนิกถ้าต่อ 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งส่วนเอาบวกนะครับถ้ารองใน rate 2ลูกครึ่งควบ3นะครับเจอ 3 ครั้งผ่านได้ทุกครั้งก็เจอกับบาเยิร์นเนี่ยแหละครับส่วนสูงใน rate 4 ลูกนะครับบาเยิร์นเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งส่วนเอาบวกนะครับสูง 4 ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งครับต้องบอกว่าเกมนี้เอาบวกนะครับเป็นรองค่อนข้างเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมกำลังผลงานและการลงเล่นนอกบ้านแต่อย่างน้อยๆนะครับการที่นัดเปิดสนามไม่แพ้กับคู่แข่งแถมยังยิงไปถึง4ลูกก็คงจะบ่งบอกได้ว่าพวกเขาไม่ได้ห่วยแตกขนาดนี้ครับถึงแม้โอกาสรอดกลับออกมาจะเป็นศูนย์นะครับแต่คงไม่ปราชัยเละเทะแบบหมดรูปแบบหรอกครับขณะที่บาเยิร์นนะครับชื่อชั้นการันตีอะไรหลายๆอย่างแล้วพวกเขายอดเยี่ยมขนาดนั้นแต่จุดที่ต้องลุ้นก็คือการเสียมูซาร่าห้องเครื่องตัวเก่งที่เจ็บออกไปจะส่งผลกระทบต่อทีมขนาดไหนครับแต่ยังไงนะครับนัดนี้คว้า3แต้มล่วงหน้าได้เลยครับส่วนจะถล่มขาดลอยขนาดไหนนะครับต้องมาลุ้นกันอีกทีครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอจิ้มไปที่สกอร์สูงนะครับใน rate 4ลูกควบ4ลูกครึ่งนะครับน่าจะปลอดภัยที่สุดครับฟันธงบาเยิร์นมิวนิกชนะเอาบวก3-2จัดไปครับ และคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเราไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปนครับจะเป็นการพบกันระหว่างบียาร์เรอัลนะครับเปิดสนามเดลาเกรามิก้านะครับพบกับทางด้านบาร์เซโลนาครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในตารางคะแนนตอนนี้นะครับบียาร์เรอัลอยู่อันดับที่ 12 ลงเล่นไป 2 นัดครับชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 1 เก็บได้ 3 แต้มเข้า win rate อยู่ที่ 50% ส่วนบาร์เซโลนานะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ลงเล่นไป 2 นัดครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 เก็บได้ 6 แต้มเข้า win rate อยู่ที่ 50% เกมในบ้านซีซั่นนี้นะครับบียาร์เรอัลเล่นไป 1 นัดนะครับเป็นการแพ้มานะครับเข้า win rate อยู่ที่ 0% ส่วนบาร์เซโลนานะครับเล่นเกมเยือนไป 1 นัดนะครับเสมอมาเข้า win rate อยู่ที่ 0% สถิติ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นบาร์เซโลนานะครับทำได้ดีกว่าชัดเจนครับเอาชนะไป 4 ครั้งนะครับบียาร์เรอัลเอาชนะไปได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนานะครับ0-1 อัตราการทำเงินนะครับบาร์เซโลนากินตังบียาร์เรอัลไปได้ 4 ครั้งคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์ต่ำไป 2 ครั้งเจ้าไป 2 ครั้งนะครับและสกอร์สูงอีก 1 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมตัวการของบียาร์เรอัลนะครับจัดว่าสาหัสเลยนะครับโดยชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดบุกแพ้มายอร์กานะครับ0-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับบุกแพ้เรอัลเบติสครับ1-2 และบุกเสมอแอตเลติโกมาดริดนะครับ2-2 ส่วนบาร์เซโลนานะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมด้วยการจัดว่าดีขึ้นเรื่อยๆครับโดยชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะคาดิสครับ2-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกเสมอเกตาเฟ่นะครับ0-0 บุกชนะเอซีมิลาน0-1 และบุกแพ้อาร์เซนอลนะครับ5-3 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับบีอาร์เรียนยิง 10 เสีย 22 ผลต่างลบ 12 เฉลี่ยยิงได้ 1 ลูกต่อเกม ส่วนบาร์เซโลนานะครับยิง 20 เสีย 12 ผลต่างบวก 8 เฉลี่ยยิงได้ 2 ลูกต่อเกม สภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าบ้านบียาร์เรอัลนะครับน่าจะใช้งานอเล็กบาเอนาเจอราร์ดโมเรโนอเล็กซานเดอร์ซารอสส่วนบาร์เซโลนานะครับวันนี้ใช้อิคายกูโดกัน ลามินยามาน กาวีและโรเบิร์ตเลวานดอสกี้ครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้บาร์เซโลนานะครับบุกต่อครึ่งลูกราคา2ปปอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับบียาร์เรอัลชนะจ่ายอยู่ที่ 0.86 และบาร์เซโลนาตอนนี้เป็นน้ำลดนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 1.04 ส่วนสูงตามโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครบ3ราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้บียาร์เรอัลนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 3.45 บาร์เซโลนาชนะจ่ายอยู่ที่ 2.03 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.33 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับบียาร์เรอัลถ้ารองในเรทปอนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้ง ส่วนบาร์เซโลนานะครับถ้าเป็นฝ่ายต่อปอนะครับ5นัดล่าสุดผ่านได้ 4 ครั้ง สูงในเรท3ลูกนะครับบียาร์เรอัลเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้ง ส่วนบาร์เซโลนานะครับสูง 3 ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดนะครับผ่านได้ 3 ครั้งบาร์เซโลนากลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งในเกมล่าสุดนะครับหลังบุกเอาชนะคาดิส2-0 จากการลงเล่นในบ้านนะครับซึ่งเกมนี้พวกเขาต้องออกมาเยือนบียาร์เรอัลนะครับแต่ยังเชื่อว่าแชมป์เก่านะครับยังถือภาษีที่เหนือกว่านะครับโดยเฉพาะสถิติไม่แพ้มา 29 จาก 30 เกมที่เจอบียาร์เรอัลรวมทุกรายการนะครับจริงอยู่นะครับที่บียาร์เรอัลจะคืนฟอร์มเก่งจากการชนะมายองก้า 1-0 แต่เมื่อเทียบคุณภาพกับผู้มาเยือนยังไงก็เป็นรองครับยิ่งเรทราคาบุกมาต่อชนิดที่ได้ลุ้นที่ครึ่งลูกเท่านั้นนะครับมองยังไงเกมนี้มวยต่อก็น่าจะนอนมาครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่บาร์เซโลนานะครับในเรทครึ่งลูกครับฟันธงบาร์เซโลนาชนะบียาร์เรอัล2-1 จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้2ลูกคู่ที่2รองลิเวอร์พูลในเรทปปคู่ที่3ให้สูงไปนะครับ4ลูกควบ4ลูกครึ่งและคู่ที่4ครับต่อบาร์เซโลนานะครับในเรทครึ่งลูกครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขาดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ